สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง วันดีศรีตรัง ดาราสาวผู้อาภัพ และการเสียชีวิตที่เป็นปริศนา ประวัติความเป็นมาของวันดีศรีตรัง ชื่อเดิมของเธอคือ ไวดีบริมาศ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง พ่อของเธอมีชื่อว่า เปรียมบริมาศ เขามีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างส่วนแม่ของเธอมีชื่อว่า กิมเจงพิพัฒนกุล ต่อมาภายหลัง พ่อและแม่ของเธอได้หย่าร้างกัน ตั้งแต่เธอยังเด็ก เธอและวิชัยพี่ชายจึงได้มาอยู่ในความดูแลของผู้เป็นย่า วันดีเธอมีหน้าตาคมขำ ในตาโต ตามแบบฉบับของสาวใต้ เชื้อสายแขกจากพ่อ แต่ใบหน้าของเธอสวยเหมือนแม่ที่เป็นคนจีน แม้เธอจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อและแม่ แต่วัยดีก็ได้รับความอบอุ่นจากผู้เป็นย่า ทำให้เธอรักและเชื่อฟังผู้เป็นย่าในทุกอย่างที่ย่าบอก เธอมีโอกาสได้เรียนแค่ชั้นประถมสี่ เมื่อเติบโตเป็นสาว เธอก็ยิ่งสวยชนิดที่หาคนเทียบไม่ได้ และเมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี ทางอำเภอได้ติดต่อย่าของเธอ เพื่อขอให้วัยดีเข้าประกวดเทพีศรีตรัง วัยดีเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว งานประกวดเทพีศรีตรังในปี สองพันห้าร้อยสิบ วัยดีศรีตรัง สามารถคว้าตำแหน่งเทพีศรีตรังมาครองได้สำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอ ทางจังหวัดตรังได้ส่งเธอไปประกวดนางงามทักษิณในงานเทศกาลประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อ โดยเธอได้ใช้ชื่อประกวดว่า วันดีศรีตรัง และเธอก็สามารถคว้าตำแหน่งนางงามทักษิณมาครองอีกตำแหน่ง เธอเริ่มมีชื่อเสียง และทุกคนก็รู้จักเธอในนามวันดีศรีตรัง โอกาสดูจะดีสำหรับเธอ อนาคตดูสดใส เธอมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่การประกวดนางสาวไทยในฐานะตัวแทนสาวภาคใต้ แต่ในระหว่างที่เธอใช้ชีวิตปกติ ได้มีเสี่ยเจ้าของเขียงหมูในตลาดของจังหวัดตรัง เขามีชื่อว่านายสินสินชัย ได้มาขอวันดีกับย่าของเธอ ความหวังดีของย่าที่เห็นว่านายสินเป็นคนมีฐานะ พอจะทำให้วันดีหลานรักอยู่อย่างมีความสุขได้ ย่าจึงตอบตกลง โดยที่วันดีไม่ได้มีใจให้กับนายสินเลย แต่เมื่อย่าบอกให้แต่ง ความที่เป็นคนหัวอ่อน เธอจึงยินยอมแต่งงานกับนายสินในปี สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อแต่งงานไปเส้นทางที่จะไปประกวดนางสาวไทยก็มีอันต้องจบลง การใช้ชีวิตครอบครัวกับนายศิลป์ชายที่ตนเองไม่ได้รักตั้งแต่แรก จึงเกิดการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ส่วนความหึงหวงก็มีมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับชายคนหนึ่งที่แอบชอบเธอ ซึ่งเป็นระดับเจ้าพ่อ เขามีชื่อว่านายสมชายพงษ์สว่าง หรือในวงการนักเลงเรียกเขาว่าหยองใบคาน ชีวิตหลังแต่งงานของวันดีกับนายศิลป์พ่อค้าหมู ภายนอกเธอดูดีขึ้น สุขสบายขึ้น แต่ภายในกลับตรงกันข้าม เพราะวันดีไม่มีความสุข เธอไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบครอบครัว เพราะฝันอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือ การเป็นดารานักแสดงที่กำลังเข้าใกล้ความจริง แต่ก็มีอันต้องพังไป เพราะการแต่งงาน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีช่างภาพท้องถิ่นที่เคยเจอเธอในการประกวด ได้มาหาเธอ และบอกเธอว่าเพื่อนที่ทำงานในนิตยสารดาราไทยจะทำหนังให้เธอลองไปสมัครดู เมื่อมีโอกาสแบบนี้ วันดีจึงหนีเข้ากรุงเทพไปยังออฟฟิศนิตยสารดาราไทย เธอเตรียมพร้อมก่อนจะไปพบเปียกโปสเตอร์ แต่งหน้าแต่งตาทำผม รวมถึงเสื้อผ้าใหม่ แต่เมื่อเจอกับเปียกโปสเตอร์ ที่ตอนนั้นเปียกกำลังเตรียมฟอร์มงานสร้างหนัง เรื่องโทน เมื่อเขาเห็นวันดีก็ยอมรับว่าเธอสวยน่ารัก เพียงแต่เวลานั้นยังไม่ต้องการนักแสดงหน้าใหม่ และเนื่องจากตอนนั้นเปียกต้องการนักแสดงสาวชาวบ้าน แต่ครั้งนั้นวันดีเธอแต่งตัวอย่างเพชรลาชวราช เปียกจึงบอกกับวันดี และชี้แนะว่าโอกาสหน้าถ้าต้องการนักแสดงหน้าใหม่ จะเรียกมา แต่ไม่ต้องแต่งหน้ามา ต้องการเห็นใบหน้าที่เป็นธรรมชาติมากกว่า วันนั้นวันดีเธอจึงต้องกลับไปด้วยความผิดหวัง เมื่อกลับไปวันดีก็ได้พูดคุยกับนายศิลป์ถึงความต้องการเป็นดารา และขอโอกาสจากนายศิลป์ถ้ามีโอกาสเข้าสู่วงการแสดง ขออิสระในการทำงาน คือให้หย่ากัน แต่ยังใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งนายศิลป์ก็ตกลง ขณะที่หยองใบคานก็ยังวนเวียนเข้ามาในชีวิตเธอไม่ห่าง เขายังคงตามจีบเธอตลอด ถึงแม้ว่าเธอจะแต่งงานแล้วก็ตาม ต่อมาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เปียกโปสเตอร์ได้ติดต่อวันดีให้มา test หน้ากล้อง เพราะเขาต้องการนักแสดงหน้าใหม่ มาเล่นในหนังเรื่องชู้ วันดีเดินทางมากรุงเทพอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาใดๆเลย ตามที่เปียกเคยบอกไว้ เธอผ่านการ test หน้ากล้องได้อย่างสบาย และได้รับบทนางเอก แสดงหนังเรื่องชู้ ซึ่งประกบคู่กับกรุงศรีวิไล แต่ด้วยบทบาทบางฉากบางตอนในหนัง เธอต้องโชว์เนื้อหนังมังสา ในส่วนของแผ่นหลัง จากนั้นวันดีศรีตรังก็มาใช้ชีวิตในกรุงเทพ การถ่ายทำเสร็จสิ้น โดยตอนนั้นไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยว่า วันดีเคยแต่งงานมาแล้ว และเมื่อหนังเริ่มออกฉายในปลายปี สองพัน ห้าร้อยสิบห้า ภาพโปสเตอร์หนังชู้สร้างความฮือฮาอย่างมาก เมื่อนางเอกใหม่โชว์แผ่นหลังเปลือยเปล่า แบบที่ไม่เคยมีในหนังเรื่องใดมาก่อน สามารถเรียกเสียงฮือฮาให้กับคนดูได้อย่างมาก แม้ว่าในหนังจะไม่มีอะไร เป็นแค่หนังชีวิตธรรมดา แต่เรียกจุดขายได้เป็นอย่างดี หนังเข้าฉายสองโรงคือ ศาลาเฉลิมไทย กับสยาม ปรากฏว่าคนแน่นทั้งสองโรง ความที่เธอใจกล้า ถ่ายโชว์แผ่นหลัง นักข่าวสมัยนั้นจึงมีการสืบค้น จนรู้ว่าเธอเคยแต่งงานมาแล้ว จึงเป็นที่มาของบทความเฉาที่มีสัมภาษณ์วันดีแบบเจาะลึก แม้จะโดนยิงคำถามแบบทะลุไส้ทะลุพุง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องบนเตียง แต่เวลานั้นวันดียอมทำทุกอย่าง เธอกล้าเปิดเผยว่า เธอเคยผ่านการสมรสมาแล้วก่อนเข้าวงการ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะเธอถือว่าได้เข้ามาเล่นหนังตามความฝันของตัวเองแล้ว แม้จะเป็นหนังแค่เรื่องเดียวก็ตาม เมื่อบทความนี้เผยแพร่ออกไป กระแสการตอบรับแรงมาก แทนที่จะเป็นภาพลบกับเธอ แต่กลายเป็นกระแสชื่นชม ที่เธอกล้ายอมรับความจริง เป็นการเปิดศักราชใหม่ของนางเอกหนังไทย ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์ หรือถ้ามีสามีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป และหลังจากนั้นก็มีผู้สร้างหนังไทยมาติดต่อวันดีให้ไปแสดงภาพยนตร์อีกหลายคน กระแสฟ้าผ่านางเอกแม่ม่าย สร้างความฮือฮาให้คนในวงการแสดง สนใจในตัวของวันดีศรีตรัง รวมทั้งคนดูไม่มีใครดูถูกเหยียดหยามเธอ และเธอกลับมาแรงกว่านางเอกอีกคน ที่ลงทุนเปลือยกายแสดงหนังเกือบทั้งเรื่อง แต่กระแสก็ไม่แรงเท่ากับของวันดี ปีถัดมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก วันดีได้รับงานแสดงจากพิชัยน้อยรอด ให้มาเล่นหนังเรื่อง สวรรค์เวียงพิง ที่น่าจะเป็นหนังชีวิต แต่กลับเป็นหนังบู๊ วันดีได้เล่นประชันกับพระเอกดังสองคนในยุคนั้น นั่นก็คือกรุงศรีวิไลกับไพโรจน์ใจสิงห์ ต่อมาสนานคาปยูนก็ได้ทาบทามให้วันดีมารับบทนางเอกกระจุ๋มกระจิ๋มในเรื่องเจ้าชายห่อหมก และอีกเรื่องคือเรื่องยอดสงสาร ในช่วงปีแรกวันดีมีหนังแสดงถึงสี่เรื่อง อีกครึ่งปีหลังก็มีผลงานเข้ามาอีกสองเรื่อง คือเรื่องน้ำซ้อทรายของวิจิตรคุณาวุฒิที่วันดีต้องพลิกบทบาทเป็นนางร้าย ซึ่งในเรื่องนี้เธอต้องรับบทเป็นเมียน้อย แต่อีกเรื่องที่วันดีศรีตรังต้องฝืนใจรับเล่นก็คือเรื่องรันจวนจิต เพราะคนที่สร้างหนังเรื่องนี้ก็คือหยองใบคาน คนที่แอบชอบเธอมาตลอด หยองใช้ความเป็นผู้มีอิทธิพล จึงทำให้วันดีต้องมารับแสดงหนังเรื่องนี้ ในชีวิตส่วนตัวนายศิลป์เห็นว่า วันดีหายไปนานและกำลังมีชื่อเสียง เขาจึงเดินทางมาอยู่กรุงเทพด้วย อีกทั้งวันดีและนายศิลป์ก็ยังใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างเงียบๆ แต่ชีวิตคู่ของทั้งสองก็ไม่มีความสุข มีปากเสียงกันตลอด ต้นเหตุมาจากที่วันดีต้องเจอกับหยองใบคานบ่อยๆ และสาเหตุที่หยองตัดสินใจลงทุนสร้างหนัง เรื่องรันจวนจิต ก็เพื่อจะให้ได้ใกล้ชิดกับวันดี และมันก็ได้ผลตามคาด ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรื่องราวความรักของวันดี เริ่มที่จะบานปลาย หยองใบคาน เริ่มใช้อิทธิพลตนเอง ครอบงำวันดี ปัญหาชีวิตเริ่มเยอะ แต่วิถีชีวิตในด้านการแสดงของเธอกลับเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าติดอันดับนางเอกยอดนิยม ในระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ แต่แล้วชีวิตในงานการแสดงก็ต้องจบสิ้นลงอย่างกระทันหัน เพราะหยองใบคาน น้องชายของน้อยใบคาน หรือธงชัยพงษ์สว่าง ทั้งคู่เป็นผู้มีอิทธิพล ในระดับที่เรียกว่าเจ้าพ่อ ในอำเภอชัยบาดาล ลำนาราย ไปจนถึงบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี หยองใบคานได้เห็นวันดีครั้งแรก ตอนที่เขาไปเที่ยวที่จังหวัดตรัง และได้ไปเที่ยวงานประกวดเทพีศรีตรัง จนกลายเป็นความชอบฝังใจ และเที่ยวไปเที่ยวมาเมืองตรังบ่อยครั้ง เพราะมาตามจีบวันดีนั่นเอง เมื่อวันดีมาเป็นดารา ก็เลยเข้าทางของหยอง เหตุเพราะหนังไทยสมัยก่อน เกือบทุกเรื่องจะต้องไปถ่ายทำแถวสระบุรี ซึ่งก็เป็นอีกจังหวัดที่หยองเจ้าพ่อใบคานมีอิทธิพลอยู่ การเที่ยวไปเที่ยวมาหาวันดีจึงง่ายขึ้น ทำให้นายศิลป์สามีของวันดีจึงเกิดความไม่พอใจมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะหย่ากัน แต่มันก็เป็นแค่ฉากบังหน้าเท่านั้น ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีทองของวันดีเลยก็ว่าได้ เพราะผู้สร้างระดับแถวหน้า ต่างทาบทามเธอมาแสดงหนัง ไม่ว่าจะเป็นชนะคาประยูร ให้เธอแสดงเรื่องสาวสิบเจ็ด และเธอยังมีงานแสดงเข้ามาอีกคือเรื่อง กรุงเทพพิศวาส คนกินเมีย มาลัยเสียงรัก วันดีเธอมีความสุขกับการแสดง แต่ทุกครั้งที่กลับบ้านก็มักจะมีปากเสียงกับนายศิลป์ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อหยองใบคานมาหาเธอที่กองถ่ายหนังที่สระบุรี และยื่นคำขาดกับวันดีว่าให้เธอแต่งงานกับเขา โดยขู่ว่าถ้าไม่แต่งงานกับเขาจะฉุดเธอไปทำเมีย วันดีตกใจมาก เมื่อกลับมาบ้าน เธอจึงบอกให้นายศิลป์เดินทางกลับไปที่บ้านที่จังหวัดตรังก่อน เพื่อจะได้ไม่เป็นอันตราย ส่วนเธอจะขอถ่ายทำหนังที่ค้างให้จบก่อน แล้วจะรีบตามกลับไป แต่ปรากฏว่าวันดีกับนายศิลป์ทะเลาะกันอย่างรุนแรง สุดท้ายนายศิลป์ก็ออกจากบ้านไป และนี่ก็เป็นการจากกันแบบไม่ได้เจอกันอีกเลยตลอดชีวิตของทั้งคู่ จากนั้นไม่นานช่วงปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากที่วันดีถ่ายทำหนังเสร็จ ระหว่างที่เธอกำลังกลับบ้าน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หยองใบคาน เขาได้ลักพาตัวเธอไป และพาเธอไปแต่งงานที่ประเทศปากีสถาน ชีวิตการแสดงของวันดีศรีตรัง สิ้นสุดลงนับตั้งแต่บัดนั้น เธอได้หายไปจากวงการอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ย่าของวันดีได้เสียชีวิต เธอจึงได้มีโอกาสเดินทางกลับมา เพื่อมาร่วมงานศพของย่า แต่ก็ถูกหยองสามีใหม่ ส่งลูกน้องไปคุ้มกันอย่างแน่นหนา เนื่องจากระแวงเกรงว่าวันดีและนายศิลป์จะแอบไปพบกัน และกลัวว่านายศิลป์จะบุกมาแย่งภรรยาคืน ในงานศพของย่า วันดีได้ให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อมวลชน พร้อมน้ำตาและคำขอโทษ ซึ่งตอนนั้นเธอตั้งครรภ์ได้ ห้าถึงหก เดือนแล้ว และได้ประกาศขอลาวงการ และเธอได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น สาธนาพงษ์สว่าง จากนั้นชื่อของเธอก็ค่อยๆหายไป วันดีใช้ชีวิตคู่กับสามีใหม่ หรือหยองใบคาน จนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เธอมีชื่อว่าโซเบตาพงษ์สว่าง แต่แล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด วันดีก็เสียชีวิตลงในวัย ยี่สิบห้า ปี ขณะที่บุตรสาวมีอายุได้เพียงแค่ ห้า เดือน เธอเสียชีวิตในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ย ร่างกายไม่มีบาดแผล เป็นความเคลือบแคลงสงสัยว่าเธออาจจะถูกวางยาสั่ง หรือโดนยาพิษก็เป็นได้ หลังจากการตายของวันดีแค่วันเดียว ศพของวันดีถูกนำไปฝังทันที ทิ้งปริศนาให้เป็นที่สงสัยว่าเธอเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้ ส่วนทางด้านหยองใบคาน สามีใหม่ของเธอ เขาได้อ้างว่าวันดีเสียชีวิตเพราะกินยาเกินขนาด ซึ่งเรื่องนี้จะจริงหรือเท็จก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ เป็นการปิดตำนานชีวิต อันอาภัพของนางเอกสาว วันดีศรีตรัง สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์ของวันดี เธอเริ่มแสดงภาพยนตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมทั้งสิ้น สิบหก เรื่อง และภาพยนตร์ที่ทำให้เธอมีชื่อเสียง ก็คือภาพยนตร์เรื่องชู้ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เธอแสดงเป็นเรื่องแรก ตามมาด้วยผลงานเรื่อง ยอดสงสาร สวรรค์เวียงพิง เจ้าชายห่อหมก น้ำเซาะทราย เหลือแต่รัก รันจวนจิต คนกินเมีย น้ำตานาง สาวสิบเจ็ด มาลัยเสียงรัก ชายผ้าเหลือง กรุงเทพพิศวาส ปล้นครั้งสุดท้าย ตัณหา และฟ้ามิอาจกั้น คือภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของเธอ ส่วนทางด้านนายสมชายพงษ์สว่าง หรือหยองใบคาน เขาก็ไม่ได้แต่งงานใหม่กับใคร ต่อมาภายหลังเขาได้ถูกลอบยิงจนเสียชีวิต ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมได้ในคลิป อี พี ที่สี่ รวมคดีไทยสองคดี คดีแรกคือ ปิดตำนานเจ้าพ่อใบคานแห่งชัยบาดาล และคดีที่สอง ฆ่าล้างหนี้ยกครัวปทุมวาสนา และแพรได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปชมได้เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ